วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ 10 เขตเลือกตั้งที่ 1 นครปฐมครับต้องออกมาใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากสัปดาห์ที่แล้วครับใช้สิทธิ์กันได้ไม่ครบเนื่องจากพายุถล่มฮะ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักพอสมควรนะครับบรรยากาศที่อบต.บางแขมที่นครปฐมนะครับมีชาวบ้านเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสหน่วยเลือกตั้งที่ 10 เขตเลือกตั้งที่ 1 อีกครั้ง หลังกกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับอย่างมีคุณยายท่านหนึ่งนะคุณยายประนอมอายุ 83 ปีบอกกับทีมข่าวบอกว่ายายเนี่ยแก่แล้วนะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บข้อเข่าเดินไม่ค่อยได้แต่ที่น่ารักคืออะไร ยายบอกไม่เคยนอนหลับทับสิทธิ์เลยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งต้องออกมาใช้สิทธิ์ตลอดนะฮะ ส่วนผลคะแนนเลือกตั้งเขต1นครปฐมหลังปิดหีบไปเมื่อ 14 พฤษภาคม
ครับ
พบว่าสสจากพรรคชาติไทยพัฒนานะฮะผู้สมัครนะฮะคุณสุประโชคได้คะแนนเป็นที่ 1 39,715 ที่
ครับ
2 คือก้าวไกลครับคุณจารุพันธ์ 26,000 กว่านะฮะ
อืม
แน่นอนว่าการเลือกตั้งในวันนี้มันอาจจะไม่ได้มีผลแล้วล่ะเพราะว่าเขตเนี้ยที่เลือกตั้งใหม่เนี่ยหน่วยเนี้ยมันมีแค่900กว่าคนเอง
อืม อืม อา
นะแต่ว่าคะแนนเขาห่างกัน 12,000 กว่าคะแนนนะครับ
ครับ
สลับไปที่เขต 10 ชลบุรียังไม่จบนะเมื่อวานที่มีชาวบ้านบอกไม่ให้ขนย้ายหีบใช่ไหม
อาใช่
ปรากฏนี่ชาวบ้านไปขุดคุยเจออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อะไรครับ
ต้นขั้วของบัตรเลือกตั้งทำไมถูกทิ้งรวมกับเอกสารที่เตรียมนำไปทิ้ง
อ้าว
นี่ชาวบ้านบอกเฮ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อ้าว
แล้วมาอยู่ที่ที่ทำการอำเภอสัตหีบอีกต่างหาก
ครับ
มันอยู่ในกองขยะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วยังไม่พอนะไปเจอหีบบัตรเลือกตั้ง1หีบอยู่ในกองขยะอีก
อ้าว
อย่างนี้อย่างนี้นี่
อาๆ
ชาวบ้านเลยบอกว่าเฮ้ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับกกต.มาตรวจสอบหน่อยได้ไหมทำไมมันถึงมาอยู่ตรงเอกสารที่ไม่ได้ใช้แล้วทั้งที่มันคือขั้วบัตรเลือกตั้ง
อา เออ
มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือลืม
ครับ
หรือว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังจากฝั่งเจ้าหน้าที่นะฮะ
ครับ
ออกมาชี้แจงอีกครั้งแต่ว่าเขตนี้นี่โอ้โหวุ่นวายตั้งแต่เมื่อวานนะ
เรื่องบัตรเขย่งใช่ไหมเขาก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วว่ามันเป็นตัวเลขที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบัตรเสียจาก
ครับ
2,000 เป็น 7,000 ส่วนต่างก็เลยเป็น
ฮะ
5,000
อะไรอย่างนั้น
รอให้กกต.ส่วนกลางบอกอยู่ว่าจะเอายังไงบัตรยังเก็บอยู่
นั่นน่ะสิ ที่เดิม
แต่ก็ดันไปเจอบัตรอื่นที่มันอยู่ในถุงพลาสติกอีก โอ้อะไรกันล่ะเนี่ย
ครับ
กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งภายใน60 วันได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อนะฮะเรื่องของการเมืองนะครับ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้